Do you want to know?
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชุดแสกสวยมากค่ะ ชิ้นแรกไซส์ M นะคะ หน้าอก 36 เอว 30 นะคะ สะโพก 36 ความยาว 36 นะคะ รายละเอียดสายแจ้งไว้นะคะ แล้วก็ มีหลายชิ้นสำหรับวันนี้นะคะ ชิ้นที่ 2 สวยมากค่ะ ชิ้นนี้รายละเอียดก็จะแจ้งอีกเช่นกันนะคะ สวยงามมากสีสันสวยจริงๆ ชิ้นนี้ไซส์ M นะคะ อก 36เอว 30 สะโพก 38 นะคะ ความยาว 36.5 นะคะ มาดูรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ ใครชอบสไตล์แบบนี้ก็สวยงามเช่นกันนะคะ ก็ไปดูไซส์ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไซส์นั้นจะเป็นไซส์ 36 อก 36 เอว 30 สะโพก 38 นะคะ ความยาว 35 นะคะ รายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ สวยเช่นกันนะคะ ใครที่สนใจทักทายมาได้ค่ะ สายก็จะแจ้งรายละเอียดในคลิปนะคะ ราคา 2,950 บาทนะคะสำหรับไซส์นี้เป็นไซส์ L นะคะ อก 38 เอว 32 นะคะ รายละเอียดตามที่แจ้งไว้นะคะไซส์ต่อไปนะคะ งานชิ้นนี้ออกสีฟ้าๆสวยมากๆค่ะ พร้อมส่งนะคะสำหรับไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ L อก 38 เอว 32 สะโพก 40 ความยาว 35 นะคะ สีสวยด้วย รายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้สีหวานเช่นกันค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ง่ายๆค่ะ สั่งมาก็ส่งไปไม่ต้องหาช่างนะคะ รายละเอียดของชิ้นนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะคะ อก 38 นะคะ เอว 32 สะโพก 40 ส่วน
Boy, the one to show me now.